เข้าใจจิตใจคนนะแต่พอมาดูคำว่า sustainable เนี่ยโอ้เราไปดู SDG อะไรเยอะเลย แต่ผมชอบ definition อันหนึ่งอ่ะที่ง่ายๆคือว่า sustainable คือคุณไม่ไปเอาทรัพยากรในอนาคตของลูกหลาน มาใช้ตอนนี้ แค่นี้แหละเออผมว่ามันโคตรง่ายเลย คือคุณจะไปทิ้งภาระให้ลูกหลานอ่ะเช่นขยะเนี่ยของเราวันละ10,000 ตันใช่ไหมฝังกลบ6,000
ค่ะ
ตันอ่ะคุณไปเอา future ของลูกหลานมาใช้อ่ะคุณมีพื้นที่ฝังกลบคุณไปสร้าง pollution ในอนาคตให้ลูกหลาน
อืม
อย่างเงี้ยไม่ sustainable ถูกไหมเพราะว่าเนี้ยหรือฝุ่นเนี่ยคุณสร้างภาระที่เกิด
ค่ะ
pollution ในปอดโรคเรื้อรังในปอดให้เด็กอ่ะ
ค่ะ
คือคุณไปเอาไอ้อนาคตของเด็กมาใช้ในปัจจุบันนี้ อันนี้ก็ไม่ sustainable
อืม
ผมว่าอันนี้มันก็เป็น definition ที่ดี แล้วผมว่าจริงๆแล้วนะครับ ไม่มีเวลาไหนเหมาะกับเวลานี้นะ เพราะอะไรว่าตอนเราทำแคมเปญเนี่ย
อืม
ผมว่าเรื่อง environment เนี่ยเป็นเรื่องที่ประชาชนพูดถึงมากสุดเลย
ใช่ค่ะ
ว่าเรื่อง PM 2.5 เรื่องขยะ เรื่องน้ำเสียน้ำเน่าทำไงมันตอนนี้ political mandate มันมาแล้วแล้วผมว่าคุณสามารถจะทุ่มทรัพยากรทุ่มองค์ความรู้ต่างๆแล้วก็เอาเรื่องพวกนี้ให้เป็นเรื่องที่จริงจังได้ผมว่าไม่มีเวลาไหนที่ดีกว่าเวลานี้แล้ว
ค่ะ จริงค่ะต้องทำตอนนี้
ที่จะทำเรื่องนี้ครับ
action ตอนนี้
ครับ
ในเมื่ออาจารย์พูดแบบนี้มาอยากทราบเลยค่ะว่าในเมื่ออาจารย์ลงพื้นที่มาเป็นระยะเวลานานแล้วจริงๆก่อนที่จะลงเป็นผู้ว่าราชการด้วยซ้ำอยากทราบค่ะอาจารย์ว่าในมุมมองของอาจารย์เนี่ยปัญหาสิ่งแวดล้อมอันไหนของกรุงเทพมหานครที่เรียกว่าร้ายแรงที่สุดและเหมาะกับการที่จะต้องจัดการที่สุดในตอนนี้ค่ะ
ครับ คือผมว่าไม่มีอะไรร้ายแรงที่สุดนะ ผมว่าร้ายแรงเท่าๆกันอ่ะมันผมว่าเขาบอกคุณว่าร้ายแรงที่สุดใช่ไหมคุณก็ไปโฟกัสเรื่องฝุ่น
อืม
คุณก็ลืมเรื่องน้ำเสียลืมเรื่องขยะ มันเหมือนอยู่แล้วต้อง
ค่ะ
treat ทุกเรื่องแล้วก็ต้องก้าวไปด้วยกันทั้งหมด
ค่ะ
งั้นเราไม่ใช่ว่าเราเป็น multitasking นะเราไม่ใช่ระบบ
ค่ะ
DOS ที่ทำทีละอันนะงั้นเราเป็น Windows แล้วเราทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันได้แล้วผมว่ามันต้องขับเคลื่อนพร้อมๆกันไงใช่ไหมผมเชื่อว่าฝุ่นแน่นอน
ค่ะ
PM 2.5น้ำเสียใช่ไหมขยะมลพิษต่าง ๆ เนี่ยผมว่าเรื่องโรงงานผมว่าเรื่องเนี่ยผมว่าทุกอย่าง
ค่ะ
สตาร์ทแล้วก็ลุยไปได้เลยครับ
งั้นจริงๆแล้วหมายความว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของประเด็นว่าสิ่งแวดล้อมแบบไหนที่เป็นปัญหาแต่เป็นเรื่องของความรู้ของคนมากกว่าหรือเปล่าคะอาจารย์ที่เราอาจจะยังไม่ได้เข้าใจมากพอว่าสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ณตอนนี้ค่ะมันสำคัญกับเราขนาดไหน
ใช่เพราะว่าบางมิติเนี่ยมันเป็นเรื่องของ long term ใช่ไหมอย่าง PM 2.5เนี่ย PM 2.5ในปัญหาที่ชัดๆเลย3เรื่อง มันเป็นปัญหาซึ่งเราไม่ได้ศึกษาแท้จริงนะถามว่าเรามีวิจัยเรื่อง PM 2.5ไหมไม่มีนะครับมี AIT ทำเมื่อปี 54อ่ะบอก composition ของ PM 2.5 ปัจจุบันไม่มีข้อมูลเลยงั้นเราต้องทำเรื่องนี้ก่อนทำนักสืบฝุ่นทำข้อมูลเก็บรายปีอันที่สองคือว่าหน่วยงานแม่งหลายหน่วยงานมากเลยอ่ะมีกรมควบคุมมลพิษคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติซึ่งมีแผน PM 2.5นะ
ใช่
คือประเภทวางแผนอ่ะวางไว้อ่ะทำแผนแล้วก็วางแผนแล้วก็นิ่งนิ่งเลย planning นะมีแผนเริ่มขนาดนี้เลยอ่ะแต่ไม่มี action
แผนระยะยาวค่ะอาจารย์ให้นอนรอ
ใช่เพราะเนี้ยคือมันหลายหน่วยงานมากไม่มีงานใหญ่เดี๋ยวกทมจะเป็นผู้เจ้าภาพให้คือเราต้องเป็นคนที่แบบลุยให้อ่ะอันที่สามผมว่ามันเป็นปัญหา
อ่า ค่ะ อืม
seasonal นะ
ค่ะ
seasonal ขอบคุณครับช่วยกันนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
คือ กทมนี่ไม่ใช่ชัชชาตินะกทมคือพวกเรากทมด้วย
อ่าโอเคค่ะ
คือกทมคือทั้งหมดร่วมกันนะครับแล้วสุดท้ายผมว่ามันเป็นปัญหา seasonal seasonal คืออะไร คือถ้าคุณทนคำด่าได้5 เดือนอ่ะคือมันมาพฤศจิกาหมดมีนาถูกป่ะ ถ้าคุณทนคำด่าได้5 เดือนประชาชนก็จะเลิกด่าเพราะฝุ่นหมดไง
ใช่
แล้วสุดท้ายแล้วมันไม่แก้ปัญหาหรอกมันคืออึดกับคำด่า5 เดือนแต่ว่าไม่ได้มันต้องเป็น
ค่ะ
political mandate ต้องเป็น strategy ที่เราต้องวาง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือเรื่อง